สวัสดียามเช้าอีกแล้วครับผมเนี่ยครับผมมากแล้ววันนี้ เรามาพบรังนึงแล้วครับ เดี๋ยวเข้าไปแลนะ
เอาไปเลยนะ
ไม่ครับผมแล้วนะครับผมวันนี้เข้าไปแลเลยไปเอาเลยครับไปเข้าไปแล ปลากระรอกฮิตนึงนะครับเอาในทีมดื่มในแลทีมงานเราเตรียมพร้อมนะอยู่ในปลาสะเม็ดนะครับ เป็นปลาปาล์มรอกร่างนะครับผม ไม่เอาครับผมมากนะ อันนี้ ข้าวมาเรื่อยๆ ปลาเป็นปลาร็อกนะ เป็นปลาคมบางร็อก
เป็นผู้ช่วยตากล้องเนี่ย
แล้วนะมันเป็นมาเรื่อยๆร็อกขึ้นมาเรื่อยๆอยู่ในป่าปามนะครับ แต่ว่าหลังเขานั้นอยู่ในต้นสะเม็ดนะครับ นั่นนะครับ ต้นสะเม็ดเองนะครับผม
ไฟเช็ค
นั่นนะครับ รัง แต่เรากี่ข้าวไปแค่ๆเลยครับตอนเดียว นั่นครับ
เอาไฟเช็คมาให้เลยครับ
เอาให้แลรังก่อนนะครับเดี๋ยวหาไปเช็คใน พลานเราก่อนนะครับ ไม่เอาครับผมแล้วนะครับ เราจุดป้องกันเลย เดี๋ยวขับไปเลยแค่ ร็อกนะครับแลนะ ร็อกจริงๆ แต่ว่ารังสวยนะ ไม่ได้ตันแมท ทีมงานเอาจุดก็มองแล้ว นะครับ วันยาสูบแล้ว
เห็นไหม
เพราะว่าไม่เยอะแก่ นั่นรังอยี่หนูนะ เข้าไปแค่แล้วครับ มันแม่เขาเข้าออกเข้าออกเลยครับ
ทางข่าวทางออก
นั่นเลยตากล้องแล้ว ตากล้องเราก็เข้ามาใช่ครับนั่นพลานแล้วนะครับ นั่นรังนะครับ นะ แล้วให้เราแค่นะครับ นั่นให้ซูมเห็นแม่เลยนะนั่นไปขอยจะชาโลมาตัวนะครับเราแลไปเห็นแล้วไกลเลย แล้วเราก็ค่อยปาดนะครับ โอ้โหหัวน้ำหวาน โอ้เราก็เข้ามาเลยหัวน้ำหวานก่อนนะครับ โอ้โหนี่ครับมือตากล้องจับด้วยหัวน้ำหวานนี่แม่มันนะครับนี่นะครับตากล้องจับแม่มันนะครับนี่ นะครับแม่พึ่งนะครับ นั่นนะครับ อ๋ออะไรครับโอ้โหแม่แลถาตรงก็นะน่านะครับอันนี้เราแลถึงง่ายๆไอ้แข่ๆเลยครับ นี่แม่เขาเกาะนะครับนี่ แม่เขานะครับนี่
นี่เกสรผึ้งนะครับ
นี่ครับนี่อยู่ในมือนี่แม่เขาต้องเพน
นี่เกสรผึ้งครับ
นาเกสรพึ่งนะ เดี๋ยวมันย้อนแสงเราเลยมาเยอะฐานนี้นะ นะครับเกสรพึ่งได้เอาไว้นะครับเดี๋ยวตากล้องจะพาออกไปโซ่ย ตั้งไว้ก่อนครับ เดี๋ยวตากล้องจะพาไปโซ่ยฐานหนอกนะครับผม ภาษาใต้ครับโซ่ยมันแปลว่ากลิ่นนะครับผม นั่นเอาหลังหลกเวียงไปนะครับ นั่นเหลือตัวอ่อนมันครับนั่นตัวอ่อน นั่นตัวอ่อนนะครับ
พอสุดังยางเลยครับ
ครับเอานะหัวน้ำหวานล้วนๆนะครับแล้วปิดพอเริ่มปิดตานะครับในแลถึงอนูในจ่องเขาเลยนะครับ นั่นนะครับโอ้โห สวยนะครับเดี๋ยว เราจะไปเอาดังอื้อเลยนะครับเราจะเอาเสียเวลามากนะครับผม เอาเลยครับ ตัดปาดปึ้งนั่น ร้านเรานะครับอันนี้ผู้ช่วย ปลาน้ำหวานแล้วครับ ลงดังกลุกเลย นั่น สวยเลยครับรังนี่โอ้โห ปิดแล้วครับ อ๋อ นั่นโลกตัวอ่อนนะครับ อันนี้ของตากล้องเองก็ได้ครับตากล้องถือไปเองอันนี้ตากล้องจะโปรยแบบหลัง นะครับตากล้องอยู่ตรงกลางนะครับ เพราะว่าตากล้องไม่ใช่ปลากลุ่มมองดี <laughs> ตากล้องอยู่ตรงกลาง นี่แหละครับปลารกนะครับผมปลาคุ้มบางนะครับมันจะเป็น ร็อกทึบนะครับ รกจริงๆ ต้องมุดไม้ยันริบูก็มีนะครับยันริเผาด้วยยันริบู นั่นแหละก็ทางออก เดี๋ยวเรามาแลติดทางออกอีกทีนะครับว่าน้ำหวานเราได้แค่ไหนนะครับ นั่นแหละก็นะครับโลกนะครับ แต่เรายังไปถึงมันถาบนนะครับเราเลยถาหลังกันได้เนาะ ให้ปลาเราเปิดแลน้ำหวาน สวยเลยครับ โอเคครับ
ถุง
นะครับทีมงานเรามากัน5 คนนะครับวันนี้ แล้วคลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้ก็นะครับ
เท่นะ
แค่นี้ก็นะครับ